โอ้ยขนลุกค่ะขนลุกได้ดูการแสดงกี่ทีก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ และก็เก่งกันทุกคนเลยค่ะ ผ่านไปแล้วสำหรับงาน Summer Sonic 2024 ที่น้องๆเบม่อนขึ้นทำการแสดงช่วงประมาณบ่าย 3:20 ตามเวลาประเทศไทยหรือว่า 17:20 น.ตามเวลาประเทศญี่ปุ่นค่ะ โอ้โห ก็เป็นท่อน part เปิดตัวนะคะ น้องรุกะก็มีการท้าแฟนคลับด้วยคำว่า What's up Summer Sonic โอ้ยแม่แม่ญี่ปุ่นคือกรี๊ดหนักมาก นี่คือช่วงที่น้องๆเบม่อนนะคะ มีการแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะแม่ เบม่อนอายุวงแค่ 4 เดือนกว่านะคะ แต่ว่าได้ขึ้นแสดงในเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของญี่ปุ่น แล้วก็เรียกได้ว่าทำถึงเกินแบบที่เห็นค่ะ ถ้าได้ชมตั้งแต่ต้นจนจบคือขนลุกมาก เป็นการแสดงที่เพลงนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องร้องสดเต้นสดเด็กๆ นี่คือเหงื่อไหลพับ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 ขออนุญาตใช้คำหยาบได้ไหมคะ ก็คือน้องๆเบม่อนมันโคตรรักโคตรปังเลยเพื่อนๆ เสียงก็คือตูมตาม costume ก็คือจัดเต็มนะคะ โอ้โห นี่คือการแสดงที่เทศกาลดนตรีระดับโลกของญี่ปุ่นอย่าง Summer Sonic นะคะ คือแต่ละคนคือจึ้งมากแม่ แต่ว่าใดๆก็คือก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะได้ชมไลฟ์กันแล้ว ซึ่งคลิปนี้ค่ะ แอดขอเมาส์มอยกิมมิกเล็กๆ น้อยๆนะคะ บนเวทีจังหวะนี้ค่ะเป็น Stuck in the Middle Remix นะคะ ท่อนเปิดของน้องชิกิต้าแบบเต็มๆก็คือเพราะมากหูดับไปเลยค่ะ
Maybe it's make believe, maybe it can be true. I try to tell myself
น้องชิเหมาะกับเพลงนี้มากค่ะ
I'm not in love with you. I thought that I knew everything.
สื่ออารมณ์เก่งและก็ยอมใจสุดๆไปเลย
Guess I don't know anything. Yeah, I guess
เสียงหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้ามมากแม่
not in love with you. I thought that I knew everything. Guess
และก็จังหวะที่น้องมีการแนะนำตัวโอ้ยน่ารักมากมาย
こんにちは、チキタです。
หรือว่าจะเป็นแบนเนอร์รับละตืดตืดตืดนะคะแม่แสดงความฮิปฮอปก็เท่นะซนๆปนๆน่ารักนะคะ ขยับตัวแล้วก็มีเสน่ห์นะเนาะน้องก็ลงไปตืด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 นะคะทำได้ดีมากๆค่ะ CANNY Batter Up CANNY นะคะในเวอร์ญี่ปุ่นค่ะร้องเข้าปากชิมมากเลยนะแล้วก็ท่า pose คือ queen สุดๆแต่ก็เท่สุดๆไปเลยเก่งมากๆค่ะน้อง
Remember me, sting like a bee.
แน่นอน Forever รอบนี้เรียกได้ว่ากล้องคือไม่ทำให้ผิดหวังเนาะเพื่อนๆคือกล้องเขามีการโฟกัสที่ถูกต้องตอนที่ใครร้องหรือว่ากำลังมีซีนนะเขาก็จะไปโฟกัสคนนั้นๆค่ะน้องๆแต่ละคนคือกล้องรู้งานนะคะครั้งนี้น้องอาสะแรปปังน้องชิกิต้าก็เท้าไฟลุกอีกแล้วค่ะลูกสำหรับ Forever ที่ Summer Sonic ค่ะได้โชว์บนเวทีใหญ่แล้วค่ะปลื้มใจสุดๆนะคะน้องชิกิต้าก็ทำเต็มที่แล้วก็เก่งมากเวอร์เป็นไงท่าไฟช็อตที่ท่วมท้นเวทีจริงๆ
Everybody gets up,
จังหวะไหนๆก็ไม่มีปล่อยให้กล้องหลุดนะคะกล้องต้องจับฉันมากจ้าสายตาน้อง CANNY ก็คือโอ้ยไม่เคยหลุดเรียกได้ว่าทำดีทำถึงเกิด charisma สวยประหลอดแต่ก็สายสะโพกโยกย้ายไปเลยสิคะน้อง CANNY อีฉันก็แบบ CANNY ชิกิต้าสลับกันอยู่นี่นะแม่ต้องกราบขออภัยเพราะว่าตอนทำข่าวนี้นะคะคือตื่นเต้นค่ะ Like That ของน้องชิกิต้าค่ะต้องบอกว่าที่สวยมากสวยยืนหนึ่งบน stage นะคะชอบน้อง CANNY มากก็สไลด์สไลด์ slow มาค่ะบนเวทีจริงนะคะก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ยอดเยี่ยมค่ะน้องชียอดเยี่ยมจริงๆ น้องแพรของเราค่ะโอ้ยคือสวยเวอร์เนาะแม่เนาะ
こんにちは、パリタです。
รวบผมตึงจบๆนะคะ จังหวะ High Note Forever คืออู้ถูกต้องค่ะ ติ๊กถูกหมดเลยค่ะน้องแพร แล้วก็ HYBE คนดูเก่งมากนะคะ Let's go น้องชีตค่ะก็ไม่ทำให้ผิดหวังน้องชีตน้องแพรวันนี้คือจึ้งตาแตกค่ะ vocal ก็คือที่สุดค่ะน้องแพรกับน้องรามิตอนที่ส่งกันนี่คือแบบอ๋อขนลุกค่ะ นี่นะคะน้องแพรน้องรามิเสียงคือที่สุดสาดส่งใส่กันไปกันมานะคะ ขนลุกค่ะคือสุดยอดทุกคนเลย ชีตแบบชีตมากแม่ ไลแดดกับน้องแพรนะคะก็คือถูกต้องที่สุดคนสวยค่ะความจริตเซ็กซี่ปนติดแกลมมีเสน่ห์หน้ามองอีหลีค่ะ
I'm not in love with you, I love everything.
น้องอาฮยอนวันนี้โคตรแซ่บเลยค่ะเสียงแบบสูงปรี๊ดเหมือนเดิมไม่เคยจมไม่เคยหายไม่ตายประเทศไหนทั้งสิ้น ดูเสียงนางสิคะเพื่อนๆโอ้โหแทบจะกรี๊ดขึ้นไปบนเพดานเลยนะคะเนี่ย ทำถึงทำถูกต้องมากๆสนุกที่พางที่เป่งเลยแม่บริหาร stage ได้ดีและก็มีพลังมากๆ อายอนคือจึ้งฮอตปรอแตก อายองก็คือโอ้ในช่วง Stuck in the Middle นะร้องแล้วก็แบบเสียงดีมากอ่ะเพื่อนๆกังวานสุดเลยนะคะแล้วก็สูงมาก
Tell me that you need me, then you walk away, keep Forever. What the words you say is true. Don't know what I'm supposed to do. Guess I don't anything. Yeah.
จังหวะนี้ค่ะโอ้ Forever ท่อนน้องโรราก็สวยสุดๆร้องเต้นไปด้วยนะคะ คือต้องยอมนะเพื่อนๆ เวลาอยู่บนเวทีเนี่ยค่ะ เวลาใช้เสียงต่ำมันยากมากนะ แต่น้องโรราของเราคือเอาอยู่ค่ะ
I can see 벽을 넘어서 넌
คือในห้องอัดกับดนตรีสดเนี่ยโหยแอดว่ามันยากมากนะ ดนตรีสดร้องสดบนเวทีเนี่ยค่ะ มันจะควบคุมเสียงได้ยากกว่า ดังนั้นเขาก็เลยต้องมีin-ear หูฟังนะคะ นี่คือ vocal เบอร์1 Gen 5 ตัวแม่ตัวมัมรามีค่ะ เราไม่ได้เห็นน้องรามีเนี่ยร้องในสตูดิโอใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้ตัวแม่เขาพังอาจแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ รามี่ใช้ช่องเสียงคือแบบ เฮ้ยกูสุดแล้วอะเพื่อนๆคือสุดแล้ว โอ้แม่เวอร์ เรียกได้ว่ารามี่ของเราพลังเสียงคือสุดยอดมากสะใจทีมหน้าจอสุดๆไปเลยเลยค่ะ จังหวะน้องอาสาเดินออกมานะคะ โอ้โห นี่คือแรปเปอร์ YG ค่ะ กรี๊ดสมมงสุดๆค่ะแม่อาสาเก่งมาก เสียงก็คือแบบตะโกนตะโกน น้องอาสาของเรานะคะ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้ก็พูดเลยค่ะว่าแอดมิน stuck in อาสา visual ทุกองศาจริงๆนะคะ ฟังเพลินกับเสียงร้องใสๆ แฟนคลับบอกว่าปลื้มปริ่ม
Pulling me in, pushing me out, pulling me back again. Don't know if you might. It's made up, but I know that nobody wanna be stuck. You are the one that I want. All I can promise you now.
รุกาคือแรปเดือดแรปโหดแรปฟาดมากๆเลยนะคะ คือฮาร์เชียร์ตลอดนะคะเรียกได้ว่ารุกาก็คือใส่จริง ถ้าลากเสียงยาวกว่านี้ได้นะคะ น้องคงลากไปนานแล้ว พลังเต็ม energy ดีมากค่ะรุกะวันนี้ และก็เป็นคนที่ฮาร์เชียร์นะคะแม่แม่แฟนคลับทั่วทั้งเวทีค่ะได้แก่รุกะคือทำถึงทำจึ้งทำดีมากๆนะคะ และบวกกับชุดของรุกะในวันนี้ค่ะโชว์เอวแบบสับแบบปังนะแม่เมาเอวแล้วหนึ่งเป็นเรื่องแรปคือไม่ทำให้ผิดหวังเสียงแน่นสุดค่ะเท่เกินเยรุกะ รุกะกับอายอนนะคะแรปไฟลุกมากนะคะ เรียกได้ว่าแรปลายเบม่อนนี่ตัวท็อปจริงๆนะคะสมมงตึกดำมากแล้วก็เสียงกรี๊ดพี่สาวญี่ปุ่นคือแบบดังทั้งฮอลนะแม่จะแตกละรุกะอายอนอาสาโคตรเก่งเลยค่ะ สรุปวันนี้คือหวานหยดย้อยจ้าคือทำได้ดีทุกคนเลยเพื่อนๆ คือทุกคนใส่เต็มเนี่ยนะคะ มันเกินที่ได้ว่ามีทั้งเพลงมันให้เพื่อนๆได้เต้นกัน และก็มีช่วงที่น้องๆพักแต่สำหรับตัวนักร้องเขาไม่ได้พักนะสิคะแม่ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้านะคะ แต่ก็ไม่ได้พักแหละคือยิ่งเป็นเพลงช้าน้องๆ ยิ่งต้องใช้พลังในการใช้เสียงร้องเพื่อนๆก็รู้ว่าหายใจแรงๆเนี่ยมันโคตรเหนื่อยเลยนะ ดังนั้นค่ะ ทั้งเต้นทั้งร้องคือจัดเต็มจริงๆ perform ให้คนดูแบบโอ้ยดีมาก อันนี้ต้องชื่นชมน้องๆทุกคนเลยนะคะสำหรับครั้งนี้ค่ะเรียกได้ว่าทำได้ดีแบบตัวแม่เด็ก YG กันทุกคนเลยนะ เกินคำบรรยายจริงๆค่ะใดๆคือสรุปว่ามีแต่ความปังค่ะรอบนี้แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ ที่การแสดงนั้นราบรื่นเลยก็โคตรมันเลยแม่ มันมากนะคะ เก่งทุกคนเลยเก่งมากๆ ยอดเยี่ยมที่สุดเลย แล้วก็ใน stage ต่อไปเด็กๆเจนเวทีแล้วเนาะถ้าจะบอกว่ากลัวเวทีก็คงไม่กลัวแล้วล่ะต้องบอกว่ามีแต่จะทำให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ น้องๆยอดเยี่ยมกันทุกคนเลย เก่งกันมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ต้องขอชื่นชมนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะแม่อวยล้วนๆค่ะ โคตรเก่ง number one ตัวแม่ตัวมัมตัวสูตินรีของค่าย YG ต้องเบม่อนค่ะ และหลังจากที่น้องๆทำการแสดงเสร็จสิ้นใช่ไหมคะเพื่อนๆก็มีคลิปที่น้องๆนี่ค่ะ ไปดูพี่สาวไทล่านะคะที่ Summer Sonic ต่อด้วยน่ารักมากๆ ก็คือสนุกสนาน enjoy กันมากเวอร์เนาะ เรียกว่าศิลปินในดวงใจใช่ไหมคะลูก และล่าสุดค่ะน้องๆ Baby Monster นะคะ ก็ได้มาลง TikTok เป็นการร้องเพลงชีสนั่นเองนะ ดุกดิกดุกดิกค่ะ
Got them all going.
หลังจากซึ่งก็เป็นชุดที่น้องๆขึ้นทำการแสดง Summer Sonic นั่นเองนะ
Yeah. B A B Y M O N.
เก่งมากๆเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ
Yeah. Got them
แฟนคลับนี่ก็คงภาคภูมิใจในตัวของน้องๆที่สุดเลย
all going. Yeah, hold on.
อ้าวอย่างไรนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจก็ขอให้น้องๆพักผ่อนให้มากๆนะ พวกหนูเก่งกันทุกคนเลย
Baby Monster.